บรรยากาศขณะนี้ถูกจุดติดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อเหลือเกินว่าผู้ปราศัยท่านต่อไป ที่ผมจะจูงมืออันสูงเกียรติของทุกท่านไปพบกับเขา เขาไม่ใช่แค่ผู้ปราศัยธรรมดาครับแต่เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ให้ทายว่าผู้ปราศัยท่านใดที่มีแฟนคลับมากที่สุดในประเทศ ลำโพงทุกตัว สปอตไลท์ทุกดวง ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว กรุณาเตรียมการบันทึกภาพ แล้วเมื่อบันทึกแล้วนะครับ ถ้านำไปวางขายให้ใช้คำว่าบันทึกการปราศัยห้ามใช้คำว่าคลิปแล้วตามด้วยชื่อผู้ปราศัยนะฮะ เดี๋ยวมันจะงง ผู้ปราศัยท่านต่อไปครับ แฟนคลับของท่านมากมายเหลือเกิน วันก่อนท่านให้สัมภาษณ์บอกว่า ท่านรู้สึกเสียใจที่พี่ชายของท่านคนหนึ่งไม่เคยโอบกอดท่านเลยแต่ไปโอบกอดว่าที่นายก แต่พวกเราจะบอกท่านว่า ท่านไม่ต้องน้อยใจ เพราะพวกเราพร้อมจะโอบกอดท่านใช่ไหมครับ ผมจะแนะนำผู้ปราศัยท่านต่อไประหว่างท่านเดินมาเนี่ยนะครับ ปรบมือกระหึ่มต่อเนื่องยาวนานจนกว่าท่านจะพูดคำแรกสัญญากันได้ไหมครับ และผู้ปราศัยท่านต่อไป ขวัญใจแม่ยกที่มีแฟนอนุแฟนจากเหนือจรดใต้ตะวันออกจรดตะวันตก เขาคือ ผู้ปราศัยในหัวใจ นักร้องเสียงหวานไม่มีสะดุดณัฐวุฒิ ไสยเกื้อ ดังดังดัง ดังดัง
สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรให้สู้เพื่อประชาธิปไตยขอบใจและขอบคุณขอบคุณความเมตตาที่กรุณาการุณให้กุศลผลบุญ ตอบแทนกลับไป ขอให้รวยรวยให้รวยรวย ให้หล่อสวยรวยกันใหญ่ จะคิดนึกสิ่งใด ให้สมดังใจมุ่งหวัง สุขภาพพลานามัย ก็ขอให้มีพลัง ใครใส่เสื้อแดงให้มีสตางค์ ให้โด่งดังรุ่งเรือง ให้มีเงินถุงให้มีเงินถังให้สุขสมหวังให้มั่งให้มีไม่เจ็บไม่ไข้อยู่ดีกินดีคนใส่เสื้อสีแดงมีแต่รวยการงานไม่ติดธุรกิจก้าวไกลจะทำอะไรสมใจสมหวังขอบคุณทุกสิ่งจากใจจริงจังร่ำรวยมั่งคั่งอยู่ยั้งยืนยง สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนจนกว่าจะย้อนหวนคืนมาอีกหนโบกมือลาน้องพี่ให้โชคดีทุกคนเอาปรบมืออีกสักคน ประชาชนจงเจริญ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรให้สู้เพื่อประชาธิปไตยขอบใจและขอบคุณขอบคุณความเมตตาที่กรุณาการุณให้กุศลผลบุญ ตอบแทนกลับไป ขอให้รวยรวยให้รวยรวย ให้หล่อสวยรวยกันใหญ่ จะคิดนึกสิ่งใด ให้สมดังใจมุ่งหวัง สุขภาพพลานามัย ก็ขอให้มีพลัง ใครใส่แสดงให้มีสตางค์ ให้โด่งดังรุ่งเรือง ให้มีเงินถุงให้มีเงินถังให้สุขสมหวังให้มั่งให้มีไม่เจ็บไม่ไข้อยู่ดีกินดีคนใส่เสื้อสีแดงมีแต่รวยการงานไม่ติดธุรกิจก้าวไกลจะทำอะไรสมใจสมหวังขอบคุณทุกสิ่งจากใจจริงจังร่ำรวยมั่งคั่งให้อยู่ยั้งยืนยง สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนจนกว่าจะย้อนหวนขึ้นมาอีกหนโบกมือลาน้องพี่ให้โชคดีทุกคนเอาปรบมืออีกสักคน ประชาชนจงเจริญ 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 พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ได้โปรดเห็นใจผมเถอะครับ ที่ผมออกมาปานกระทิงหนุ่มที่หลุดออกมาจากคอกกัน เหตุผลก็เพราะว่า ตอนที่ท่านรวมกันมาบรรยากาศอย่างนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานด้วยบทบาทหน้าที่การงานผมเลยพลาดโอกาสปราศัยก็ได้จำฝังใจมาตลอดว่าวันหนึ่งวันใดได้ปราศัยอยู่ในสนามกีฬาแห่งชาติที่มีคนไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดหมื่นคนวันนี้แล้วก็ณัฐวุฒิสู้ตาย วันนี้ สำเร็จนะครับพี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องที่เคารพ ผมอยากจะกราบเรียนว่า เมื่อสักครู่นี้ พี่น้องผมจตุพรพรหมพันธ์ ได้ประกาศหารือพร้อมกับนัดหมายทุกท่านไปแล้ว ว่าการชุมนุมความจริงวันนี้สัญจรครั้งที่สี่หลังจากพิชิตมาแล้วทั่วสนามใหญ่ในประเทศไทย ราชมังคลากีฬาสถานก็ล้นไปแล้ว สุพัชลาไสยก็ล้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไป สนามกีฬากองทัพบกก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แล้วอย่านะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผมรู้นะว่าท่านดูและฟังอยู่ผมรู้ ผมรู้ว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาต้องฟังอยู่แน่นอน เพราะว่าตัวเองก็หวั่นไหวตกใจกลัวว่ารัฐบาลที่ตัวเองอุ้มสมจะล่มเพราะการพูดและจัดงานในคืนนี้ เพราะฉะนั้น จึงขอบอกไปยังพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา พรุ่งนี้แน่นอนสื่อมวลชนต้องเอาไม้จ่อปากไปถามถามพลเอกอนุพงษ์ได้ตอบได้ทุกเรื่องยกเว้นถามเรื่องอภิสิทธิ์หนีทหารพลเอกอนุพงษ์จะหนีนักข่าวเหมือนกัน ต่างคนต่างหนีไม่แพ้กัน พรุ่งนี้สื่อมวลชนจะไปถาม ว่าคนเสื้อแดงแห่งความจริงวันนี้จะไปขอเช่าใช้สนามกีฬากองทัพบกท่านจะให้หรือไม่ให้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาขอให้รับนโยบายจากผมไป ว่าคำตอบเดียวและคำตอบสุดท้ายที่ท่านจะบอกก็คือต้องให้ท่านจะไม่ให้สนามกีฬากองทัพบกได้ยังไงก็ไอ้คนพวกนั้นไอ้พวกก่อการร้ายมันไปยึดสนามบินท่านยังนั่งมองหน้าตาเฉยเลย แล้วจะมาหวงสนามกีฬากองทัพบกไม่ให้คนไปใช้ได้ยังไง แล้วที่จะไปใช้สนามกีฬากองทัพบกนี่ผมจะไปเช่าใช้ส่วนไอ้พวกนั้นทำชิบหายแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะใช้จะรับผิดชอบ พี่น้องที่เคารพครับ มารืนเนี่ยเขาจะเลือกนายกกัน นี่คนจะเป็นกันหลายคนนะครับนายกเนี่ย แต่ผมได้ปรำปรามไว้หยุดไปหลายรายแล้ว พอนายสมชายวงศ์สวัสดิ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะถูกยุบพรรคเท่านั้นแหละครับคนแรกเลยพอออกมาก่อนผมจำได้ครับเพราะว่าเห็นทรงผมตั้งกระบังสักโคงยกล้อผมจำได้ มาก่อน